อ้าวทุกคน สวัสดีครับ ผมเล่นเกม Coral Island ใช้เวลาในเกมอาทิตย์ที่สองจนจบเดือน หวังว่าผมจะเติบโตและเป็นหัวแถวสักที และนี่คือ gameplay ของผม ไปดูกัน ตื่นมาก็พบกับเช้าวันที่แปดแล้วครับ ตอนเนี้ยพริกของผมอ่ะก็เริ่มปลูกได้แล้วก็เรียบร้อยแล้ว พร้อมเก็บเกี่ยว ผมก็ทำการเก็บเกี่ยวนะฮะ ตอนเนี้ยเก็บเกี่ยวได้มากพอที่จะทำซอสศรีราชาแล้ว แต่คุณเห็นโหลแก้วตรงนี้ไหม นี่แหละคือสิ่งที่จะทำให้เราเป็นหัวแถวนะฮะ เพราะว่าเราจะทำซอสพริกศรีราชากัน แน่นอนครับ ผมก็ต้องคราฟกล่องหินมาเพื่อเก็บพืชผลของผมนะครับ และเก็บผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะครับ มีทั้ง สี่สิบ ช่องเลยนะครับทุกคน แล้วเก็บจุกๆไปเลยตอนนี้ โอ้ แล้วดูน้องไก่ผมสิครับ น่ารักมากเลย เค เอฟ ซี หนึ่งสอง นะฮะ กฎการเลี้ยงวัวครับ ง่ายๆ ไปซื้อที่รีดนมวัวมาปั๊บ ไปรีดนมวัวมันซะ เป็นอันจบครับ ง่าย จุดมุ่งหมายของการดำน้ำครั้งนี้นะฮะ เพื่อเรามาเอาสาหร่ายสีน้ำเงินมาเพื่อได้คราฟสปริงเกอร์นะครับ จะเอาไปได้รดผักได้แบบอัตโนมัติเลยไม่เหนื่อยเลยนะฮะ จากดำน้ำเสร็จแล้วก็เก็บเกี่ยวทรัพยากรลงถังก็ได้เวลานอน ดูผลประกอบการวันนี้กันเป็นยังไง ได้อะไรบ้างเป็นยังไงบ้างนะครับ ดูกันฮะ โอ้โห อย่างน้อยเราก็อัปเกรดเลเวลการดำน้ำนะครับ หืม ห้าร้อยบาท ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเราก็ได้ชุดดำน้ำ สองจุดศูนย์ มานะครับ มันทำอะไรได้เหรอครับ ด็อกเตอร์บอกว่า อ๋อ สิ่งที่มันทำได้ก็คือ มันพูดภาษาเงือกได้ มันฟังภาษาเงือกได้นะครับ แต่ว่าผมก็คิดว่า เออ ก็ดีเหมือนกัน เราจะได้คุยกับเขารู้เรื่องว่า เราเนี่ยไม่ใช่ต้นเหตุของการที่มีไอ้รากดำๆอ่ะอยู่ในทะเลนะฮะ อย่างน้อยก็คุยกันรู้เรื่อง เราก็น่าจะสื่อสารกันได้ และชีวิตผมก็วนลูปกับการมาดูแลไก่ ดูแลวัวอยู่นี่แหละครับ สบายสบายไหมล่ะ ชีวิตการเป็นเกษตรกรที่ Coral Island เหลือจะเชื่อ ข้อดีของการมีขยะเยอะๆนะครับ เราจะได้เอามาแปรรูปเป็นสแครปนะครับ และเอาไปทำอย่างอื่นได้มากมายหลายอย่างเลย ก็แวะศาลเจ้าแม่สักหน่อย เอาดอกชบาไปให้ จากนั้นก็แวะร้านแซมนะครับ ซื้อหัวไชเท้านะครับ เพื่อจะเอาไปปลูกที่ไร่ของเรานะครับ วันนี้ครับเราไม่ดำน้ำกันนะครับ เราจะไปเอาแร่เงินกันนะครับ สบายสบาย เนี่ย ตีต่อตีพวก monster นะครับ แปลกๆไปฮะ เพื่อจะได้อัปเกรดเลเวลด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็คือต้องได้แร่ให้เยอะที่สุดนะครับ เพราะว่ามันสำคัญมากที่จะเอาไปทำพวกอุปกรณ์ต่างๆในไร่ของเรานะครับ แต่ผมก็ไม่มีดวงหรอกเชื่อผม ตอนเนี้ยได้น้อยมาก น้อยจนแบบผมแบบ โอ๊ย เชี่ย กูจะร้องไห้แล้วเว้ย ทำไมไม่มีดวงขนาดนั้นวะ แม้ว่าจะเป็น Bad Day แค่ไหนครับ กลับมาก็มีผลผลิตให้เราเก็บเหมือนเดิมนะครับ ผมก็คิดว่านี่แหละสายการเลี้ยงสัตว์มี Passive Income นะครับ เก็บผลผลิตทางด้านสัตว์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาเก็บผลผลิตด้านพืชผลของเรานะครับ ผมก็เลยตั้งอีกาไว้นะครับ กลัวว่าอีกาตอนเช้านะครับจะมาฉกผักเราไปนะครับ ถึงเวลานอนของเราแล้วนะครับ เวลาที่ผมรอคอยที่สุดสำหรับคนที่ทำงานหนักมา ดูผลผลิตว่าเราได้เงินเท่าไหร่ โอ้โฮ แต่ได้ความสัมพันธ์เพิ่มมา หนึ่ง คนนะครับ ใช้ชีวิตเหมือนเช้าวันจันทร์นะครับ ก็คือการมาเก็บไข่ของเรานั่นเอง สิ่งที่ผมชอบในการเลี้ยงสัตว์ของเกมพวกปลูกผักนะครับ ก็คือเราจะได้ลูบตัวน้องๆนะครับ เพื่อจะได้ทำให้คุณภาพสินค้าจากน้องๆอ่ะดีมากยิ่งขึ้น ก็ถ้าทุกคนจำได้นะครับ ผมนะครับจะจีบซูกิให้ติดให้ได้นะครับ แต่ผมอ่ะเพิ่งแปลกใจนะครับว่ามันมีไอ้ตัวขอเดทได้ด้วยนะครับ ผมก็เลือกเดทในที่ริมหาดทรายนะครับ โอ้โฮ ผมอะประทับใจมากเลยครับซีนเนี้ยที่ทำให้เราอะใกล้ชิด เอ็น พี ซี มากยิ่งขึ้น แล้วผมก็ช-ชื่นชอบระบบนี้มากๆเลยนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเออ ถ้ามีเกมอื่นนะครับทำได้แบบเนี้ย ซึ่งจริงๆมันก็มี แต่ว่าผมก็คิดว่า เออ พอมาเล่นเกม Coral Island แล้วมันมีอะ ผมก็รู้สึกว่า เออ ประทับใจมากนะครับ ชีวิตมีสุขก็ต้องมีทุกข์นะครับ ตอนนี้เราก็ต้องมาลงเหมืองหาของนะครับ จะบอกให้ทุกคนรู้นะครับ ซอสพริกศรีราชาที่ทุกคนกินไปนะครับ ก็คือเอามาจากเกาะ Coral Island ผมเอง หยอกๆนะครับ ผมพูดเล่น และด้วยฝนตกนะครับ เราก็เลยต้องเอาอาหารนะครับมาไว้ที่เรานะครับ เพื่อที่จะทำให้น้องนะครับ ไม่ต้องออกไปเผชิญฝนตก และน้องก็จะได้ไม่เป็นหวัดนั่นเองนะครับ ข้อดีของการมาดำน้ำก็คือเราสามารถจับพวกสัตว์น้ำ พวกหอย พวกไอ้สาหร่ายอย่างเงี้ยครับ เอานำไปขายได้ หรือทำไปเป็นพวกสาหร่ายเนี่ยเอาไปม้วน แล้วก็สามารถเอามากินเพื่อเพิ่ม stamina ได้นะครับ การที่เราจะมาเก็บเกี่ยวขยะให้ออกจากน่านน้ำนี่ก็ทำให้เราได้ rank ในช่วงทะเลสาบไปได้นะครับ จาก F ก็เป็น E นะครับ อ่า ผมก็ได้เปลี่ยนจาก F เป็น E เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตอนนี้ครับ เราก็ต้องมาทำภารกิจไอ้ตามไอ้ลากให้มันไล่ให้มันออกไปให้ได้ก่อนนะครับ คือช่วงเนี้ยมันค่อนข้างที่จะวนลูปนะครับ ก็คือตื่นมาทำฟาร์มแล้วก็ลงน้ำนะครับ หรือว่าแต่ละคนอาจจะชอบไปการลงเหมืองก็ได้ แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมชอบในการลงมาดำน้ำแล้ว เพราะว่ามันมีการเก็บของแล้วก็นำไปขายได้นั่นเองนะฮะ แล้วก็ได้เวลามาทัวร์ festival ในเกมนี้อีก festival หนึ่งนะครับ ก็คือ Animal Festival นั่นเองนะครับ ก็ตามสไตล์เรานะครับ ผมก็เดินมาคุยนั่นคุยนี่ครับกับคนในเทศกาลนะครับ เพื่อเพิ่มความสัมพันธ์นะครับ ส่วนถ้ามีของผมก็จะให้ได้นะครับ แต่มันนะครับในเทศกาลเนี้ยมีสัตว์เลี้ยงขายด้วย แต่ว่าผมอะไม่มีเงิน มินิเกมวัวกระทิงนะครับ เป็นมินิเกมที่ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ เชื่อผมครับ เพราะว่าผมอะเล่นแล้วได้ที่หนึ่ง ถ้าไม่เชื่ออะครับ ทุกคนลองไปดูกัน โอ้โฮ มันได้ที่หนึ่ง มัน มันค่อนข้างที่จะง่ายนะครับทุกคน ถ้าทุกคนได้ลองเล่นดู ทุกคนจะบอก บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เฮ้ย ง่ายนะ ให้ ที่มันได้ที่หนึ่งอะ ลองไปดูนะ การที่จะแข่งมินิเกมวัวได้นะครับ เราก็ต้องมีวัวในการดูแลก่อนนะครับ แล้วยิ่งวัวนะครับมีหัวใจเยอะแค่ไหนนะครับ ก็ยิ่งมีเป็นผลดีทำให้เราชนะง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปครับมินิเกมไก่นะครับ ก็เหมือนกันเลยครับ ก็คือยิ่งเรามีหัวใจของไก่ที่เราดูแลมากเท่าไรนะครับ ก็มีสิทธิ์ชนะได้นะครับ ซึ่งผมนะครับมีเลี้ยงไก่ได้ไม่ทันได้หัวใจเยอะเท่ากับคนอื่นๆนะครับ ก็เลยได้แพ้ไปไม่ได้เข้ารอบลึกขนาดนั้นนะครับ งานจบนะครับ แต่เรายังไม่จบนะครับ เราต้องกลับบ้านมาเก็บผลิตภัณฑ์นะครับ เพื่อนำมาขายนะครับ แล้วตอนเนี้ยเราก็ต้องไปดูว่า เฮ้ย เช้าวันที่ สิบสาม แล้วนะทุกคน แล้วเราก็ต้องไปเอาขวานที่เราไปอัปเกรดกับคุณพาโบลนะครับ ก็พอดีเลยเราก็ได้ตัดไม้ที่แบบเราไม่สามารถตัดได้ตอนแรกนะครับ สบายแล้วตอนนี้ โอเค เจอพาโบลแล้ว เป็นยังไงบ้างขวานเราเสร็จหรือยัง ดูซิ เฮ้ย เสร็จแล้วว่า สบาย ไม่ยากครับ ต่อไปผมก็จะได้ตัดไม้ได้ไวขึ้นนะครับ ไม่เสีย stamina แบบเยอะแยะอีกต่อไปแล้วนะครับ สบายมากขึ้น มาร้านพาโบอีกรอบหนึ่งนะครับ ครั้งนี้เราจะอัปเกรดอีเต๋อนะครับ เพื่อเอาไว้สะดวกสบายในการลงเหมืองอีกรอบหนึ่งครับ จะได้ไม่ต้องทุบหินบ่อย ฟาร์มน้ำอีกแล้วครับผม ใช่ครับ แต่ไม่ต้องเบื่อหรอกครับ เพราะว่าเราก็ได้เก็บเกี่ยวทรัพยากรจากใต้ท้องทะเลครับ มาคราฟได้นั่นเอง เอาของที่หาได้มาใส่ลังครับ แล้วก็เข้านอนกันเลยครับผม ผมก็เก็บเกี่ยวเบอร์รี่ที่ผมปลูกไว้ครับ คุณเห็นข้อดีของสปริงเกอร์หรือยัง เราจะได้ไม่ต้องมารดน้ำเองทุกวันนะครับ โอ้โฮ สะดวกสบายจริง ก่อนจะไปดูไก่กับวัวนะครับ เราก็เก็บพืชผลนะครับเข้าหีบให้เรียบร้อยก่อน เสร็จทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ เราก็มาตัดต้นไม้นะครับ เคลียร์พื้นที่ระหว่างเล้ากับคอกนะครับ เพราะว่าผมอาจจะตกแต่งตรงนี้ แล้วก็จะทำเล้าเพิ่มนะครับในอนาคต แต่ตอนนี้ขอเคลียร์ก่อน เพราะมันเยอะมาก ดูสิครับทุกคน มีแต่ต้นไม้อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มีหิน มี อ่า พวกวัชพืชนะครับ เราก็ต้องเก็บเกี่ยวให้หมดเลย ร้านพาโบนะครับ เราก็มารับเครื่องมือนะครับ ที่เราอัปเกรดไว้ก็คืออีเต๋อนั่นเองนะครับ เดินไปเดินมาครับ ก็ไปเจอมิลลี่นะครับ ที่กำลังโยนสิ่งของลงทะเลสาบนะครับ เพื่อหวังที่จะเจอ อ่า น่าจะเป็นเทพธิดานะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าแกโยนอะไรลงไปนะครับ แต่เหมือนถามไปถามมานะครับ แกบอกว่า เฮ้ย ก็โยนเศษหญ้าไง แต่ก็หวังว่าเทพธิดาจะไม่โกรธ ผมก็เลยแบบ เอ๊ะ เทพธิดาไม่ จะไม่โกรธได้ไงวะ โยนหญ้าลงไป เป็นใครใครก็ต้องโกรธวะ ไม่โยนไอ้พวกดอกมงดอกไม้ไปวะ เออ เฮ้ ย เหนื่อยใจกับ อ่า ชาว Coral จริงๆนะครับผม เหมือนช่วงนี้เจอ cutscene รัวๆเลยนะครับ ทีนี้ก็เราก็เจอลูกของแซมนะครับ ก็คือเอวานะครับ เขากำลังอบขนมอยู่นะครับ แล้วเขาก็อยากให้เราช่วยนะครับ ผมรู้สึกว่าเหมือนเราทำ อ่า ความสัมพันธ์ให้ขึ้นในระ ระดับหนึ่งอะครับ มันก็จะมี cutscene ตัวนี้ขึ้นมาให้รู้จักนะครับ แล้วเพื่อให้เราจีบนั่นเองนะครับ แต่ผมก็รู้สึกว่า เออ เอวาก็เป็น เอ็น พี ซี ที่สวยและน่ารักอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ก็เป็นยังไงนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมก็เลยตอบแบบเอาใจน้องเขาหน่อยนะครับ หลังจากคุยกับเอวานะครับ เขาก็ให้สูตรขนมเรามา แต่ว่าผมก็ซื้อพริกหยวกกลับมานะครับ เพื่อจะได้ปลูกในพื้นที่ไร่ของเรานะครับ ผมคิดว่าเออ นี่จะเป็นการที่ทำให้ผมรวยขึ้นนะครับ ในการปลูกให้หลากหลายฟาร์มข้างบนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาดำน้ำนะครับ เก็บเกี่ยวทรัพยากรเหมือนเดิมครับ มันค่อนข้างจะน่าเบื่อแหละ แต่ว่าก็ต้องทำนะครับ อ่า วันนี้มาแหวกหน่อยครับ ก็เลยต้องลงเหมืองสักหน่อยนะครับ หาแร่เงินมาเติมเต็มนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องใช้แร่เงิน เพราะว่ามันสำคัญมากครับช่วงหลังๆมา นี่สินะคนดวงดีลงมาก็เจอเลย เห็นไหม แล้วลงมาเจอสายแร่นะครับ คือแบบวันนี้ดวงดีแน่นอนนะฮะ ก็ทำการขุดไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อจะได้หาที่ลงแล้วก็หาแร่เพิ่มนะครับ มันก็วนๆกันอยู่แค่นี้แหละครับ เพราะว่าหลังๆมานะครับ แร่เงินก็จะเป็นแร่ที่สำคัญนะครับ แล้วก็สามารถคราฟอุปกรณ์ที่ผมคิดว่าจะหาเงินได้ คืออีกชิ้นหนึ่งน่าจะเป็นกับดักแมลงนะครับ ก่อนกลับนะครับ ก็แวะที่กิลด์สักหน่อยนะครับ เพื่อเราจะได้แวะดูว่ามีภารกิจเหลือให้เราทำไหมครับ ก็เจอพอดีครับ ภารกิจของนายกเทศมนตรีนะครับ ไหว้วานให้เราอะครับ ทำลายสลามนะครับ กี่ตัวเนี่ย สองตัว ไม่ใช่สิ เจ็ดนะฮะ เรียบร้อยครับ หมดวันครับ ก็มาดูว่าผลประกอบการเป็นไงครับ โอ้โฮ ก็ได้การขุดเหมืองเพิ่มมา แล้วก็ได้โจโกนะครับ ที่มีความสัมพันธ์เพิ่มขึ้นมาเองนะครับ ได้เงิน พันห้าร้อย นะครับ ถือว่าแบบโอเคปลอบประโลมความเหน็ดเหนื่อยของวันนี้ได้เลยนะฮะ สวัสดีครับ เช้าวันที่ สิบเจ็ด นะฮะ วันนี้เราก็จะเอาหีบนะครับ ไปทุบกับปาโบนะครับ เพื่อเราจะได้วัตถุโบราณนะครับ ไปบริจาคให้กับมิวเซียมของเรานะครับ มันเป็น quest พิพิธภัณฑ์ที่เราต้องบริจาคให้ได้ถึง ห้าสิบ นะครับ ไปดูกันว่าเราจะบริจาคได้ยังไงถึงไหนกันนะครับ ผมก็ได้บริจาคครบแล้วนะครับ ห้าสิบ ชิ้นนะครับ สกอตก็เดินมานะครับ สกอตก็แบบแปลกใจว่า เฮ้ย ทำเสร็จแล้วเหรอ อะไรอย่างเงี้ยครับ ต่อไปครับก็จะเป็นการ Kickstarter ของตัว Startup Museum นะครับ เพื่อจะหาการลงทุนนะครับ จริงๆมันก็ไม่เชิง Startup นะครับ ก็คือการที่เปิดให้คนนะครับมาระดมทุนนะครับ ทำให้ Museum นะครับมีขนาดใหญ่มากขึ้นนะครับ นั่นก็คือแผนที่สกอตวางไว้และคุยกับเราตั้งแต่แรกมาแล้วนะครับ หลังจบเรื่องราวของสกอตไปนะครับ เราก็มาลงเหมืองอีกครั้งครับ ครั้งนี้เราจะหาทั้งทองแดงแล้วก็หาทั้งแร่เงินไปด้วยนะครับ จำพวกกับดักแมลงที่ผมเคยพูดได้ไหมครับ ที่มันใช้แร่เงินนะครับ นี่แหละผมทำมาแล้วครับ แล้วก็คือเอาไว้จับแมลงตามพื้นดินนะครับ มันจะน่าจะทำเงินให้เราได้แบบ passive income ได้อยู่นะครับ แต่ว่าผมอะไม่ได้ทำตัวล่อไว้ก็เลยคิดว่าให้มันเข้าเองโดยธรรมชาติดีกว่า ทีนี้ก็มาลงเหมืองนะครับ มาฆ่าสลามนะครับ เพื่อจะได้ทำภารกิจให้เสร็จสิ้นนะครับ หลังจากนั้นครับผมก็มาที่กิลด์แล้วก็มายืนยันว่าเราทำ quest เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มารับของรางวัลในหน้าเมนูภารกิจได้เลย ผมลืมบอกทุกคนไปนะครับว่าตอนเนี้ยครับเล้าไก่เราได้อัปเกรดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมก็เลยได้มาซื้อไก่เพิ่มเข้าไปนะครับ จะเป็นชื่ออะไรได้ไปอีกนอกจาก เค เอฟ ซี ของเรานั่นเองนะครับ โอ้โห ไก่เราชื่อ เค เอฟ ซี นี่แบบสบายแล้ว ผมพูดเลย ไม่ต้องตั้งชื่ออื่นแล้ว ว่ามาที่ริมหาดทรายนะครับ ก็มาเจอนีน่าครับ แล้วก็ให้มะพร้าวไปนะครับ เหมือนนีน่าจะชอบนะครับผมว่า ใต้ต้นมะพร้าวนะครับ ก็เห็นราดอยู่นั่นนะครับ ผมก็เลยให้น้ำมะพร้าวไปหนึ่งอัน จริงๆไม่ใช่น้ำมะพร้าวหรอก ก็คือลูกมะพร้าวเหมือนกันนั่นแหละ แต่ เอ็น พี ซี น่าจะชอบนะครับทุกคน เข้ามาที่ร้านลุงซันนี่นะครับ ก็ให้มะพร้าวไปหนึ่งลูกนะครับ ลุงก็น่าจะดีใจอยู่นะครับ แต่ที่ประเด็นที่เราจะมานี่ก็คือ เราจะมาดูว่าการอัปเกรดเบ็ดตกปลานี้จะใช้อะไรบ้างนะครับ พอเรารู้ว่าเบ็ดตกปลาที่จะอัปเกรดนะครับ มันใช้อะไรบ้างนะครับ ผมก็เห็นแล้วครับว่าเราขาดไม้ไป เดี๋ยวก็เลยมาตกปลาเล่นนะครับ สบายๆไป หลังจากเหนื่อยมาทั้งวันนะครับ ก็ถึงเวลาเข้านอนแล้วครับ แล้วก็มาดูผลประกอบการว่าวันนี้นะครับ เราจะได้เงินสักกี่บาทเชียว ก็มาถึงวันที่ สิบเก้า จนได้นะครับ มาดูกันว่าเขาส่งอะไรมาให้เรานะครับ สกอตนะครับ เขาบอกว่าเขาพร้อมที่จะ Kickstarter เรียบร้อยแล้วครับ ในพิพิธภัณฑ์ จดหมายอีกฉบับก็เป็นของคุณคอนเนอร์นะครับ เขาส่งมาแสดงความขอบคุณนะครับ แก่เราที่เราได้ช่วยเกาะ Coral Island ครั้งนี้ไว้นะครับ ต่อมาครับเราก็มาที่เล้าไก่นะครับ มาเก็บไข่แล้วก็เอาหญ้านะครับ มาปูให้ไก่มันกินนะครับ เพราะว่าถ้าเราปล่อยให้ไก่มันออกไปตากฝนนะครับ มันจะทำให้วันต่อไปเราจะไม่ได้ไข่นะครับ เราจะเสียรายได้ไปอีกนะครับ ก็จะเป็นกิจวัตรทั่วไปครับที่เราต้องทำอยู่แล้วนะครับ แค่อาจจะเสียหญ้าแห้งไปนะครับ ไม่เป็นไร แล้วต่อมานะครับ เราก็คิดว่าเราก็ต้องเอาไข่นะครับมาทำมายองเนสนะครับ จะได้ อ่า คุณภาพสินค้าที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ และราคาแพงมากขึ้น สิ่งที่ทำให้ผมตะลึงที่สุดก็คือการที่เราเจอวัวนะครับ มันบั๊กขึ้นไปข้างบนนะครับ ทุกคนดูสิ จากนั้นครับผมก็มารับเคียวกับพาโบนะครับ เพราะว่าเราจะได้ทำให้เราเก็บกวาดขยะใต้มหาสมุทรได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ยิ่งเคียวมี damage หรือพลังเก็บเกี่ยวที่แรงยิ่งขึ้นนะครับ ก็ทำให้เราอะเก็บเกี่ยวได้ง่ายขึ้นไม่เสีย stamina ไปมากกว่าเดิมนั่นเอง ตามที่จดหมายของสกอตนะครับ เราก็มาที่พิพิธภัณฑ์นะครับ เพื่อที่จะทำการดูเรื่อง Kickstarter ของสกอตที่เขาส่งมาหาเรานะครับ แต่ตอนนี้เราไม่เจอสกอตทุกคนก็เลยถามว่าเออสกอตน่าจะสายตลอดแหละ เหมือนที่เขาเคยเป็นมา โอเคครับ เราก็ช่างมันนะครับ เราก็รอสกอตต่อไปนะครับ หลังการวางแผน Kickstarter ได้จบลงเรียบร้อยนะครับ เราก็ได้มาขอเดทกับซูกินะครับ จริงๆไม่เรียกขอเดทหรอก ก็แค่ขอไป hang out ด้วยกัน ก็คือขอไปเที่ยวนั่นเอง ผมก็เลือกไปเที่ยวแถวริมแม่น้ำนะครับ ที่มีน้ำตกนะครับ จะได้แบบมีความโรแมนติกนิดนึงนะครับ ว้าว เฮ้ย แต่มันก็จะเป็นช่วงพักแหละ ว่ากันว่าความสุขอยู่ไม่นานนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ลงมาดำน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือมาทำ quest ต่อ แล้วก็มาเก็บทรัพยากรพวกสาหร่ายสีทองแดง แล้วก็สาหร่ายสีเงินนะครับ เพื่อเอามาใช้ในการ craft สปริงเกอร์ แล้วก็เผื่อมันจะมีอะไรดีๆให้เราเก็บไปขายได้เลย ทำงานเหนื่อยมาทั้งวันครับ หลังจากเก็บของนะครับ ก็ได้เวลาเข้านอนนั่นเองนะฮะ ก็หวังว่าเราจะได้เงินได้เยอะขึ้นมากกว่าครั้งที่แล้วนะครับ ดูมาถึงขนาดนี้แล้วครับ ผมก็อยากขอกำลังใจจากทุกคนนะครับ แค่คนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งกดติดตามนะครับ ยิ่งกดติดตามนะครับ ก็ยิ่งทำให้ช่องของผมนะครับ เปิดการมองเห็นด้วยนะครับ แล้วก็จะได้มีคอนเทนต์ใหม่ๆมากมาย ที่สำคัญครับ เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิป YouTube ดีๆแบบเนี้ยครับ ต่อไปและพัฒนาตัวเองมากขึ้นนะครับ ขอบคุณมากจริงๆนะครับ ในวันที่ ยี่สิบ นะครับ โอ้โห ตื่นมาก็มาที่ชายหาดแล้วก็เจอ cutscene เลยนีน่านะครับ น่าจะโดนแมงกะพรุน อ่า โจมตีที่ข้อเท้านะครับ แต่ว่าทุกคนก็พยายามจะช่วยนะครับ แต่ก็มีคนหนึ่งนะครับ อ่า น่าจะเป็นใครสักคนที่เป็นบอกว่า เอ๊ะ ถ้าใช้ฉี่เนี่ยน่าจะช่วยได้นะครับ แต่ว่าเรามาดูกันนะครับว่ามันจะช่วยได้จริงหรือเปล่า แล้วก็ เฮ้ย จะใช้ฉี่จริงๆตรงนี้เลยหรือเปล่าครับผม ลงมาดำน้ำนะครับ เหมือนทุกๆวันที่เราทำนะครับ แล้วก็มาเคลียร์ขยะเปิดเสานะครับ ส่วนตัวคิดว่าเรานะครับ ยิ่งเคลียร์ขยะเยอะมากเท่าไหร่นะครับ พวกสาหร่าย พวกพืชหรือสัตว์อย่างเงี้ยครับ ที่อยู่ใต้ท้องทะเลก็ยิ่งจะโผล่มามากขึ้น ก็ยิ่งอาจจะทำเงินให้เราได้มากยิ่งขึ้นเหมือนกันครับ นี่ไงเราเก็บแมลงจากกับดักที่เราวางไว้ได้แล้วครับ แล้วเราก็เอาผลไม้อะครับล่อแมลงไว้นะครับ ตอนนี้ก็เห็นผลแล้วใช่ไหมครับว่ามันเหมือน Passive Income จริงๆครับ ก็จดหมายจากสกอตนะครับ แต่เช้าเลยครับ ก็เหมือนเขาดีใจกับเกี่ยวเรื่อง Kickstarter มากนะครับ โตไวๆนะ จะได้มีไข่คุณภาพนะครับ ที่เอามาทำมายองเนสให้มากยิ่งขึ้น แล้วก็รีดนมวัวครับ อื้อฮือ เยอะแยะจริงๆ วัวแถวนี้ ก่อนจะไปทำงานนะครับ เราก็เอาดอกไม้มาให้ซูกินะครับ หวานใจของเรานะครับ เรียกหวานใจซะแบบเหมือนกับเป็นละ เป็นแฟนละ จริงๆยังนะฮะ <chuckles> วันนี้ผมทำอะไรเหรอครับ ก็ตกปลา มาดำน้ำอีกรอบนะฮะ ก็มาเคลียร์ขยะนะครับ ตามเดิมนะครับ เพื่อจะได้เสาจะได้เดินทางได้สะดวกนะครับผม ไม่รู้ว่ามันจะยาวไปถึงไหนครับ ตอนนี้ นี่แหละครับ ผลของการทำดีหวังผลนะครับ แล้วก็ไปคุยกับแมวน้ำนะครับ เขาน่าจะให้ของขวัญอะไรเราสักหน่อยนะครับ ก็ได้แรงเมืองเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ก็ให้เลือกระหว่างแร่เงินกับเงินนะครับ ผมก็เลือกแร่เงินสิครับ รออะไร ชีวิตผมก็วนเวียนอย่างเงี้ยครับ เลี้ยงไก่ เก็บไข่นะครับ เอามาทำมายองเนสเพื่อเพิ่มรายได้นะฮะ ในส่วนของวัวก็คือรีดนมวัวนะครับ เพื่อจะได้เอาไปทำรายได้เช่นกันนะฮะ ยังไม่พอนะครับ ผมก็ต้องมาเก็บเบอร์รี่นะครับ ยัดใส่กล่องไว้เพื่อจะเอาไว้ทำเป็นการเบอร์รี่ดองไว้นะครับ แต่รู้สึกว่าจะได้แยมเบอร์รี่แทนนะ เช็คกล่องจดหมายสักหน่อยนะครับ พอก็ส่งจดหมายมาหาเรานะครับ เขาอยากให้รบกวนเราช่วยไปตัดตอไม้หลังบ้านให้เขาหน่อยนะครับ เราก็บอกโอเคได้เลยพอ เดี๋ยวฉันจะไปหานายน่ะ เมื่อมาถึงหลังบ้านพอนะครับ เราก็กำจัดตอไม้เจ้าปัญหานะครับ ไม้ก็อันตรธานหายไปก็เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจของเราครับผม มาที่ไร่อีกครั้งครับ ผมก็มาเคลียร์พื้นที่นะครับ เพื่อจะได้ลงเล้าในครั้งต่อไปนะครับ เพราะว่าผมจะสร้างเล้าเป็ดนะครับ มาถึงบ้านซูกินะครับ ก็จะเอาดอกไม้มาให้นะครับ แต่ก็พบว่าน้องนะครับใส่ชุดบิกินี่นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ให้ดอกไม้ไปนะครับ เพราะว่ายังไง ก่อนกลับบ้านนะครับก็ตกปลาสักหน่อยนะครับเพื่อจะได้มีเงินแล้วก็เพิ่มทักษะการตกปลาของผมนั่นเองนะ เสร็จเรียบร้อยครับก็ยัดทุกอย่างที่ขายได้ไว้ในที่กล่องนี้นะครับเราจะได้รู้ว่าเรานะครับมีผลประกอบการเท่าไหร่นะครับ ตื่นเช้ามาวันที่ยี่สิบสี่นะครับก็เลี้ยงไก่เหมือนเดิมนะครับ โอ้มีความสุขที่สุดตอนมาเก็บไข่นี่แหละครับเพราะว่าไข่มันได้เบอร์ใหญ่นะครับผมจะได้ขายได้เงินเยอะขึ้นนะครับแต่ว่าผมก็เอาไปทำมายองเนสเช่นเดิม เมื่อที่ทำมายองเนสไม่พอนะครับเราก็ทำขึ้นมาเองเลยนะครับทำเผื่อไว้ดีกว่านะครับเพราะว่ายังไงเราก็ต้องเลี้ยงเป็ดอยู่ดีนะ ทิ้งกับดักไว้นานนะครับก็อย่าลืมมาเก็บแมลงที่เราดักไว้ด้วยนะครับ ดำน้ำเคลียร์ขยะอีกแล้วครับทุกคนเฮ้ยเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยทำบ่อยๆเนี่ย แล้วความโง่ของผมก็คือผมนะครับไม่สร้างรั้วนะแต่ผมไปสร้างประตูหินนะครับแล้วสร้างมาเยอะเสียด้วยคิดว่ามันเป็นรั้วนะครับโอ้โฮโคตรโง่เลย เก็บสิครับรออะไรตอนนี้ ผมก็ต้องเก็บแล้วก็สร้างรั้วใหม่นั่นเองนะครับ เราก็วางตามแนวยาวเหมือนเดิมนะครับจะได้แบบมีความสวยงามนะครับ แล้วก็เจอ cutscene นะครับที่ปวดใจคิดว่านี่แหละครับที่จะเป็นศัตรูหัวใจของเรานะครับ ก็ทักทายเบนไปนะครับก็รู้เลยว่าเป็นศัตรูหัวใจของเราแต่ว่าไอ้ซูกิมันชอบคนแบบนี้จริงเหรอวะ ผมก็ไม่อยากอยู่นานนะครับเบนก็ให้กาแฟผมกินนะครับแต่ว่าเออก็พอเข้าใจได้นะครับแต่มันเป็น cutscene แรกๆที่เราได้เจอคนที่เราจะรู้ว่าคู่แข่งของเราเองนั่นแหละก็เคลียร์งานที่ไร่แล้วก็ไปเจอเบนมานะครับก็คงจะหมดวันแล้วครับผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เช้าวันที่ ยี่สิบหก นะครับก็เจอว่าสกอตนะครับเขาก็มาบอกเราว่าปิดการประมูลเรียบร้อยนะครับจริงๆมันไม่ใช่ปิดการประมูลหรอกครับมันคือปิด Kickstarter นะครับได้ตั้งสี่เท่าตอนนี้กำลังจะก่อสร้างพิพิธภัณฑ์ใหม่นะครับเตรียมรอได้เลยนะครับว่าเราจะได้เอาของมาบริจาคมากกว่าเดิมอีก นายกเทศมนตรีนะครับก็จะมาบอกเราว่ามีเทศกาลเก็บขยะนะครับให้เราไปร่วมด้วยนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดโอเคสบายใจ ผมบอกเลยครับว่าการเลี้ยงไก่เนี่ยเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าผมชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบมากเลยนะ ผมก็ว่าอยู่ว่าทำไมวัวมันเหลือสามตัวนะครับ แต่ตัวข้างในก็ป่วยนะครับก็ถึงเวลาที่เราจะต้องใช้ วิธีการไปซื้อยามาหารักษาได้แล้วนะ มาซื้อยารักษาวัวกันเถอะครับทุกคนสามร้อยบาทนะครับอย่าป่วยเถอะ เปลืองเงิน มาเรียบร้อยครับ เอายาที่ดีที่สุดไปเสีย น่า เดินได้ปกติ ลูบแล้วก็ได้ยังรีดนมวัวได้ด้วยนะครับ สบายแล้ว วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ตกปลาอย่างเดียวดีกว่า ก็เก็บของทุกอย่างที่ขายได้นะครับผม มายองเนส พวกชีสนะครับ สบายแล้วผมว่าตอนเนี้ยครับ คือหนทางรวยที่จะเป็นหัวแถวได้เลย ก็มาดูผลประกอบการกันว่าวันนี้ได้กี่บาท โอ้โฮ สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาทครับ ผมคิดว่าช่วงนี้แหละครับ คือช่วงกอบโกยที่แท้จริง ก็ถึงเวลาที่เราจะมาร่วมเทศกาลเก็บขยะบนชายหาดแล้วนะครับ ก็มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงครับ แล้วก็ถึงเวลาป่วนนะครับ เราก็เดินคุยกับทุกคนนะครับ คุยกับใครก็ได้นะครับตอนนี้ ก็ตอนนี้ครับเอาดอกไม้นะครับมาให้พวกวาคุนะครับ แล้วก็ให้ดอกไม้กับเสี่ยสักหน่อยนะครับ เสี่ยจะได้เอ็นดูเรา แล้วก็ให้เงินทุนนะครับ ถุย ไม่ได้ให้หรอก ตรงนี้ก็จะเป็นบูธซื้อของนะครับ สำหรับว่าเรานะครับเอาแต้มมาแลกนะครับ แล้วก็มีพวกหุ่นไล่กา พวกสาหร่ายทะเล อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ได้เวลาความสนุกครับ เล่นมินิเกมชักกะเย่อกันเถอะครับ แล้วก็จะดูว่าผมอะเก่งแค่ไหนครับ ไปดูกันครับ ผมบอกเลยว่ามินิเกมตัวนี้นะครับ ง่ายที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมาแล้ว แล้วก็ได้เวลาแล้วครับ เป็นมินิเกมที่ผมเล่นแล้วรู้สึกว่าแบบมันค่อนข้างที่จะยากอยู่นะครับ เพราะว่ามันอิงกับ Stamina ของเรานะครับ ก็คือแข่งว่ายน้ำนั่นเอง มาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ สิ่งที่ผมรู้สึกแย่ที่สุด ก็คือผมแพ้ลุงซันนี่ได้ไงก่อน ก็ถึงเวลานอนแล้วครับ แล้วก็มาดูว่าผลประกอบการวันนี้ที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยว่าได้กี่บาทนะครับ มีความสามารถเพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ก็ช่างมันเถอะครับ โอเค ตื่นเช้ามาฝนตกเลยนะครับ เป็นมินิไม้ที่ดีนะครับ แล้วก็เก็บพวกขวดซอสทั้งหลายแหล่นะครับ ฝนตกนะครับ ไก่ก็ออกไปไหนไม่ได้ครับ เราก็เอาฟางครับมาให้ไก่ได้กินนะครับ อยู่นี่ครับ ไม่ต้องออกไปไหน แล้วก็ทำการเก็บไข่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ได้เวลาทำมายองเนสนะครับ สิ่งที่จะทำเงินให้เราเช่นเคยนะ แล้วก็ได้เวลามาเข้าเล้าเป็ดนะครับ ก็มาดูแลเป็ดนะครับ เก็บไข่ของพวกมันนะครับ ตอนนี้มีแค่สี่ตัวนะครับ เพราะว่าเป็นเล้าเลเวลขั้นแรกนะครับ เอาไข่เป็ดมาแปรรูปเรียบร้อยนะครับ ถึงเวลาเข้าเล้าวัวแล้วครับ ก็มาลูบน้องวัวแล้วก็รีดนมเหมือนเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ มานะครับ วันสุดท้ายของเดือนนะครับ ก็ดำน้ำสักหน่อยนะครับ ขึ้นมาจากน้ำนะครับ เราก็เอาของที่ได้มานะครับ มาขายให้เรียบร้อย แล้วก็จะได้เตรียมตัวเข้านอนได้เลย สิ้นสุดฤดูกาลนะครับ วันนี้ก็ปิดไปที่ สี่พันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นมินิหมายที่ดีนะครับ พร้อมที่จะเริ่มฤดูกาลใหม่ได้เลย ก็ขอขอบคุณคนที่ดูมาช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ ตั้งแต่แรกนะครับ ผมก็รู้สึกว่าขอบคุณและซาบซึ้งใจ ต้องพูดขอบคุณแค่ไหนก็ไม่พอนะครับ พวกคุณเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะครับ ก็สำหรับคนที่ยังไม่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ผมก็อยากจะรบกวนทุกคนจริงๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ผมอยากจะมีกำลังใจในการทำคลิปมากๆเลยนะครับ แล้วผมก็อยากให้ช่องมันเติบโตมากๆ แล้วก็เปิดการมองเห็นให้คนอื่นๆนะครับ ได้มารับชมคลิปของผมด้วยนะครับ ก็ขอความอนุเคราะห์จากทุกคนด้วยนะครับ ก็กดติดตามได้นะครับ มันก็มีทั้งช่อง Twitch แล้วก็ช่อง youtube นะครับ ที่ผมกำลังทำอยู่ก็อยากให้ทุกคนนะครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ว่าจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆ ผมพยายามจะมีคอนเทนต์อื่นๆนะครับ ยกเว้น ยกเว้นที่มันมี อ่า พวก Coral Island พวกอะไรพวกเนี้ยนะครับ จะมีเกมอื่นๆมาแน่นอนครับ จะไม่มี Rescue อะไรเงี้ยครับ ที่แบบตอนเนี้ยยังทำ ตอนเนี้ย Rescue ยังทำอยู่นะ แต่ว่าคือผมอาจจะเล่นบ้างนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็มีเกมอื่นที่อยากจะลองเล่นเหมือนกันนะครับ ก็ติดตามชมกันได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะพูดวนแล้ว ก็เจอกันนะครับ บาย